สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม พิมพ์ปรกโพธิ์หลังยันต์ห้าค่ะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2515 ค่ะ เนื้อองค์พระจะเป็นผงน้ำมันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเห็นว่าด้านข้างนะคะก็จะ มานะคะ อันนี้เป็นสภาพองค์พระเข้ามาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะเป็นเรื่องของกาลเวลาหรือว่าการดูแลนะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ องค์พระนะคะก็คือสวยนะคะ สำหรับนะคะคนที่สนใจนะคะสายจะมาเล่นสายพระสมเด็จนะคะ หรือว่าจะมาเล่นสายพระสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ อิ่มก็ได้แนะนำเสมอนะคะในหลายๆคลิปนะคะสำหรับคลิปที่เป็นพระสมเด็จนะคะว่า ให้พิจารณาก่อนนะคะก่อนการตัดสินใจซื้ออาจจะหา ข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่เขาเล่นสายนี้อยู่แล้วนะคะให้เขาช่วยดูให้หรือคุณอาจจะศึกษาเองจากเว็บไซต์ต่างๆหรือว่า ช่องทางต่างๆนะคะ สำหรับพระนะคะที่อิ่มนำมาลงคลิปนะคะเป็นพระที่ผ่านการดูแล้วก็เช็คจากเซียนพระนะคะหลายคนแล้วนะคะว่าเขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี 2515 ที่เล่นกันซื้อขายกันเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นเนื้อผงน้ำมันลักษณะประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแนะนำอิ่มได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะก็ ID Line อิ่มแจ้งไว้ใต้คลิปใต้คลิปจะมีคำอธิบายให้คลิกตรงนั้นนะคะ มีแจ้ง ID Line นะคะทักแชทมาถามได้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แจ้งราคาไว้นะคะ ราคาณปัจจุบันเป็นราคาที่ลดแล้วนะคะจากเมื่อก่อนนะคะเนื่องจากอิ่มต้องการเคลียร์พระนะคะพระอิ่มมีจำนวนมากก็ค่อยๆทยอยเคลียร์นะคะทำคลิปเคลียร์ไปเรื่อยๆก็เลยจะมี องค์ที่ขายขาดทุนขายเท่าทุนแล้วก็องค์ที่ลดราคาพิเศษนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ออกเมื่อปีพ.ศ. 2515 พิมพ์ปรกโพหลังยันห้าค่ะ สำหรับข้อมูลคร่าวๆทั่วไปนะคะ สำหรับคนที่เขาเล่นกันนะคะที่อิ่มได้ข้อมูลจากเซียนพระหลายคนนะคะที่เล่น พระสมเด็จ หลวงพ่อกวยนะคะเขาก็จะเล่นเนื้อองค์พระกันเป็นหลักนะคะแล้วก็เล่นพิมพ์นะคะ เพราะว่าในยุคนั้นนะคะหลวงพ่อกวยท่านไปนะคะ หลายวัดนะคะก็คือมีกิจนิมนต์ ที่ ร่วมสร้างร่วมเสกนะคะหลายวัดและหลายพิธีใหญ่ๆนะคะดังนั้นก็จะเห็นว่ามีพระจำนวนมากนะคะที่ท่านร่วมสร้างและร่วมเสกนะคะ โดยหลักๆที่เขาเล่นกันเขาก็เล่นกันตรงเนื้อพระนะคะองค์เนื้อพระแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนั้นพระเป็นพระชุดหลักมีราคานะคะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นพระย่อยนี่ก็เขาก็จะเล่นกันเนื้อแบบนี้นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไป เท่าตัวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ